พ่อศรรามเตรียมไว้หนวดรอหลังลูกสาวน้องวีจิโตเป็นสาวสวยยิ้มหวานมากเป็นที่ทราบกันดีว่าขณะนี้ทางด้านของหนุ่มศรรามกำลังมีประเด็นร้อนกับอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือกุ้งพลอยที่สาดน้ำลายใส่กันไปมาไม่จบไม่สิ้นมาตั้งแต่เมื่อช่วงปีที่แล้วโดยทางด้านลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องวีจิในวัยสองขวบก็ได้ยกให้อยู่ในการดูแลของหนุ่มศรรามซึ่งติ๊กบิ๊กบราเธอร์จะมีสิทธิ์ได้เจอลูกสาวแค่ตามที่ตกลงกันเท่านั้นแต่ต้องบอกเลยว่าทางด้านของหนุ่มศรรามนั้นก็ได้ทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวเป็นอย่างดีรวมถึงน้องวีจิเองก็ดูสดใสร่าเริงเอามากๆล่าสุดด้านคุณพ่อหนุ่มศรรามได้โพสต์รูปภาพล่าสุดของน้องวีจิซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องวีจินั้นดูโตเป็นสาวสวยแล้วงานนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านของคุณพ่อศรรามนั้นเตรียมไว้หนวดรอได้เลยเพราะลูกสาวยิ่งโตก็ยิ่งสวยแถมยังยิ้มหวานสู้กล้องอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ